สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนบอนสีสานิตอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้หนูมาจัดเซตให้พี่ๆนะคะ ก็จะอยู่ในราคาเดิมนะคะ คือ 189 บาทนะคะ รวมส่งนะคะ ถ้าเป็นปลายทางก็จะอยู่ที่ 200 บาทรวมส่งนะคะ ใครสนใจเซตไหนก็รีบโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ว่าสนใจเซตนี้ อยากได้เซตนี้อะไรนะคะ ประมาณนี้ เพราะว่าไม่มีสำรองเลยนะคะใน1เซต เพราะว่าไม้เขาจะไม่ค่อยซ้ำกันนะคะ โดยเฉพาะพวกลูกไม้ค่ะ ก็วันนี้ อาจจะมีไม้มีชื่อแบบวันก่อนนะคะ เพราะพี่ๆบอกกันมาเยอะมากว่าพี่อยากได้ แบบมีชื่อเข้ามาปนสักต้นสองต้นอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะมีมาบ้างนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นลูกไม้นะคะ ในวันนี้ ใครสนใจเซตไหนก็สามารถที่จะ โทรมาสั่งซื้อได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็ไม่มีสำรองเหมือนเดิมนะคะ ก็ใครสนใจเซตไหน วันนี้มีมาทั้งหมดประมาณ เดี๋ยวน่าจะ 30 กว่าเซตนะคะ แต่หนูไม่แน่ใจว่ากี่เซตนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูเซตแรกกันเลยนะคะ ค่ะ มาเริ่มกันเซตที่1นะคะ เซตที่1จะมีสีแดงนะคะ สะดือดำๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ใบอันนี้จะมีเป็นรูนิดนึงนะคะ เขาเป็นตั้งแต่แรกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ใบใหม่ไม่เป็นไรนะคะ นี่บอลอดใหม่กำลังมาค่ะ นี่เซตที่1นะคะ แล้วก็มีหลวงราชแผง1ต้นนะคะ หรือพี่ๆเรียกกันว่าราชพฤกษ์นะคะ ก็ลูกไม้อันนี้มีลูกติดด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็เซตที่1ค่ะ 189 บาทนะคะ ทุกเซตเลยนะคะ นี่ค่ะ มาตามคำเรียกร้องพี่ๆนะคะ ท่านใดรออยู่สนใจพันธุ์ไหนก็โทรมาแจ้งหนูได้เลยนะคะ 180 รวมส่งแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าปลายทางจะเป็นเซตละ 200 รวมส่งนะคะ อันนี้เป็นเซตที่2ค่ะ เซตที่2มีเขื่อนสิริกิติ์1ต้นนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เป็นบอนใบไผ่สีเขียวนะคะ นี่ค่ะ พี่ๆชอบบอนใบไผ่กันเยอะมาก แต่ตอนนี้ ใบไผ่โตช้านะคะ โตไม่ทัน ก็เลยอาจจะมีมาแบ่งไม่เยอะนะคะ ตอนนี้น่าจะมีประมาณไม่กี่ต้นนะคะ ก็จัดเซตไปให้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เปิดชมพู กระดูกชมพู ก็อันนี้ลูกไม้2ต้นคู่เลยนะคะ เซตที่2ค่ะ ต่อไปเซตที่3นะคะ เซตที่3จะมีไก่ตัวงาม1ต้นนะคะ ลูกไม้สีชมพูหวานๆนะคะ ลูกไม้ฟอร์ม ใบดกเลยนะคะ นี่ แล้วก็ อีกอันนึงเป็นลูกไม้ลายลายไทยนะคะ สะดือดำนี่ค่ะ เซตที่3นะคะ ต่อไปเซตที่4ค่ะ เซตที่4จะมี ใบไผ่1ต้นนะคะ ลูกไม้ใบไผ่1ต้น แล้วก็เป็นเขื่อนสิริกิติ์1ต้น แล้วก็ ใบนี้ของเขื่อนสิริกิติ์ไปปิดซะแล้ว นี่ค่ะ ลูกไม้นะคะ มีลูกติดด้วย นี่ใบสวยนะคะ แล้วก็ลูกไม้ออกสีเข้มๆอีก1ต้นนะคะ อันนี้เป็นเซตที่4ค่ะ ต่อไปเซตที่5นะคะ เซตที่5ก็จะมีใบไผ่ด้วยนะคะ ใบไผ่อยู่กับลูกไม้นี่ค่ะ2ต้นใน1กระถางเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เป็นลูกไม้ออกสีกระดูกม่วงๆนะคะ นี่ค่ะ1ต้น แล้วก็มีไก่ตัวงาม1ต้นนะคะกัดสีแล้วนี่ค่ะ ก็เซตที่5นะคะ เซตที่5ต่อไปเซตที่6ค่ะ เซตที่6ก็จะมีไก่ตัวงาม1ต้นนะคะ ลูกไม้เปิดๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ สีสวยนะคะ แล้วก็ ลูกไม้ฟอร์มกอ1ต้นนี่ค่ะ แล้วก็มีลูกไม้สีออกขาวๆเปิดๆ1ต้นค่ะ เซตที่6ค่ะ ต่อไปเซตที่7นะคะ เป็นเขื่อนป่าเป็นเขื่อนสิริกิติ์1ต้นนะคะ เขื่อนสิริกิติ์1ต้น แล้วก็ลูกไม้กัดสีนะคะ ใน1กระถางมี 2-3 ต้นเลยนะคะ มีลูกเล็กๆด้วย นี่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ นี่ค่ะ ลูกไม้ต้นนี้อีก1ต้นเซตที่7นะคะ แล้วก็อีก1ต้นจะเป็นต้นนี้ค่ะ นี่ก็เซตที่7นะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นเซตที่8นะคะ เซตที่8ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ออกสีม่วงๆค่ะ ที่หนูบอก นี่นะคะ อันนี้จะเป็นหลวงราชแผงนะคะ ลูกไม้ค่ะ ลูกไม้เปิดขาวๆนะคะ1ต้น แล้วก็ลูกไม้เปิดชมพูแบบนี้ค่ะ1ต้นนะคะ เซตนี้เซตที่8ค่ะ แค่ต้นนี้คือคุ้มมากนะคะ ใบดกมาก ต่อไปเซตที่9นะคะ เซตที่9ก็จะมีลูกไม้นี่ค่ะ1ต้นนะคะ ลูกไม้2สีใน1ต้น3ต้นนู่นนะคะนี่ค่ะ มีมา1 ถึง 2ต้น3ต้นค่ะ ไก่ตัวงาม1ต้นนะคะ ไก่ตัวงาม แล้วก็ มีลูกไม้เปิดจุดชมพูอีก1ต้นนะคะ เซตที่9ค่ะ ต่อไปเซตที่10ค่ะ เซตที่10ก็จะมีนี่ค่ะ มีลูกไม้เปิดๆแบบนี้นะคะ1ต้นค่ะ แล้วก็ลูกไม้สีชมพู1ต้นค่ะ ต้นนี้คล้ายๆพวกแก้วมังกรเลยนะคะ ก็อันนี้เป็น หลวงราชแผง1ต้นนะคะ แล้วก็ลูกไม้อันนี้อีก1ต้น เซตที่10ค่ะ ต่อไปเป็นเซตที่11นะคะ เซตที่11นี่ค่ะ เปิดชมเปิดเขียวๆนะคะ แต่ไม่รู้จะกัดสีหรือเปล่านะคะ ก็เป็นชมพูค่ะนี่ค่ะ เปิดชมพู แล้วก็สีออกแดงๆ1ต้นนะคะ แล้วก็ไก่ตัวงาม1ต้นนี่ค่ะ เซตที่11นะคะ เซตที่12ค่ะ เซตที่12จะมีเนี่ยค่ะ บอนกาบ1ต้นนะคะ แล้วก็ไก่ตัวงาม1ต้น ลูกไม้ค่ะนี่ค่ะ ก็ลูกไม้สีเข้มๆอีก1ต้นนี่ค่ะ เซตที่12ค่ะ เซตที่13นะคะ13ก็จะมีลูกไม้เข้มๆ1ต้นนะคะ สีแดงๆ1ต้น แล้วก็เป็น เขื่อนสิริกิติ์1ต้น แล้วก็ลูกไม้ออกกลมนะคะ แต่ว่าเป็นเขียวๆนะคะ ติดด่างนิดหน่อยด้วยนะคะ เซตนี้ให้ไป189 บาทนะคะ เซตที่13นะคะ ต่อไปเซตที่14กันเลยค่ะไก่ตัวงาม1ต้นนะคะแล้วก็ลูกไม้เปิดๆแบบนี้ค่ะ1ต้น ลูกไม้นี้1ต้นนะคะลูกไม้จุดชมพูหวานๆนะคะแล้วก็มีลูกไม้ทรงใบหอง1ต้นนะคะเริ่มกัดสีแล้วนะคะเซตที่14ค่ะเซตที่15นะคะมีเขื่อนสิริกิติ์1ต้นลูกไม้บอนกาบ1ต้นนะคะเข้มๆอีก1ต้นนะคะอันนี้เข้มกระดูกดำสวยมากนะคะแล้วก็มีลูกไม้อันนี้อีก1ต้นค่ะเขียวเปิดๆนะคะแอบติดด่างนิดนึงด้วยนะคะนี่ค่ะแล้วก็จุดขาวนะคะเซตที่15ค่ะ เซตที่16นะคะ16ก็จะมี ลูกไม้นะคะลูกไม้เข้มๆลูกไม้จุดแดงแล้วก็ลูกไม้กอ1ต้นนะคะเขื่อนสิริกิติ์1ต้นค่ะเซตที่16ค่ะ ต่อไปเซตที่17ด้านนี้เลยค่ะก็จะมีเข้มๆ1ต้นนะคะแล้วก็มีใบไผ่1ต้นนะคะ เนี่ยค่ะ ก็หลวงราชแผง1ต้นหรือว่าที่พี่ๆเรียกกันว่าราชพฤกษ์นะคะ1ต้นแล้วก็ลูกไม้จุดชมพูอีก1ต้นค่ะ เซตที่17ค่ะต่อไปเป็นเซตที่18นะคะเซตที่18ก็จะมีลูกไม้สีชมพูเลย1ต้นนะคะลูกไม้ฟอร์มกอกัดสีแบบนี้ค่ะ1ต้นแล้วก็มีไก่ตัวงามนะคะกัดหน้าสวยๆแล้ว1ต้นนะคะ อันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะลูกไม้ผสมนางกีรินีนะคะทรงใบเหมือนเลยนะคะนี่ค่ะเซตที่ ลืมไปแล้วนะคะเซตที่18ค่ะ นี่ค่ะเซตที่19สวยมากนี่ค่ะเข้มๆ1ต้นนะคะก็หลวงราชแผงหรือราชพฤกษ์1ต้น ลูกไม้สีสวยๆนี้1ต้นแล้วก็มีใบฝ้าย1ต้นนะคะ นี่ค่ะเซตที่19ค่ะเซตที่20จะมีไก่ตัวงาม1ต้นนะคะลูกไม้สีขาวๆ ออกอมชมพูหน่อยๆด้วยนะคะ1ต้นมีใบไผ่ด้วยนะคะนี่ค่ะ แล้วก็ลูกไม้ลายสวยๆอย่างนี้ค่ะ1ต้น อันนี้เป็นลูกไม้เนี่ยค่ะสวยนะคะ เปิดเหลือบๆนะคะดูสีพื้นใบไม่เหมือนกันนะคะก็เซตนี้เซตที่20นะคะ นี่ค่ะสำหรับใครที่กำลัง อยากลองเลี้ยงนะคะสอบถามกันมาเยอะมากลองสั่งเซต ไปเลี้ยงดูสักเซตหนึ่งก็ได้นะคะเพราะว่าราคาไม่แพงเป็น เริ่มเลี้ยงได้นะคะเป็นลูกไม้ไม้มีชื่อบางทีผสมกันไปได้นะคะ นี่ค่ะประมาณนี้นะคะส่วนการเลี้ยงก็สามารถทักมาสอบถามได้นะคะดูดินนะคะดินจะเป็นแบบนี้ค่ะ คือมันจะเป็นใบก้ามปูล้วนนะคะแต่ว่ามันจะมาจากหน้าดินใต้ต้นฉำฉานะคะหรือต้นใบก้ามปูเนี่ยค่ะเขาเอามาขายให้หนูนะคะ ก็ แต่ตอนนี้คือหายากมากนะคะหนูซื้อไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยค่ะให้มันทับถมกันนะคะ นี่ค่ะอันนี้เซตที่21นะคะอุ้ยต้นนี้สวยมาก เนี่ยค่ะเหลือบๆสวยๆสีดำๆแน่สีชมพูก็มีนะคะแล้วก็ไก่ตัวงาม1ต้นนะคะเซตที่21นะคะ ต่อไปเซตที่22กันเลยค่ะเซตที่22จะมีเข้มๆ1ต้นนะคะแล้วก็สีขาวเปิดนะคะสะดือออกชมพูแดงนะคะพิเศษตรงที่ว่าขอบใบนะคะไม่รู้ในกล้องจะเห็นชัดหรือเปล่าขอบใบจะเป็นเหมือนตัดขอบสีแดงไว้นะคะ นี่ค่ะแล้วก็ไก่ตัวงาม1ต้น อันนี้ก็เป็นลูกไม้กัดสี1ต้นนะคะนี่ค่ะ น่าจะเป็นลูกพวกอินทรรังสรรค์นะคะ เนี่ยค่ะ ก็เซตที่22นะคะ ต่อไปกันเลยค่ะเซตที่23มีลูกไม้แดงนะคะเป็นกออยู่นะคะ1ต้นแล้วก็ลูกไม้กัดสี1ต้นค่ะ ลูกไม้ชมพู1ต้นนะคะเซตที่23แล้วก็นี่ค่ะอันนี้สวยมาก เปิดๆนะคะนี่ค่ะเซตที่23ค่ะนี่เซตที่24นะคะเซตที่24ก็จะมีเขื่อนสิริกิติ์1ต้นลูกไม้นะคะลูกไม้เข้มๆนะคะแล้วก็ มีลูกไม้จุดแดงนะคะอันนี้สวยมากเลย เดี๋ยวใบอะไรเหลืองๆแบบนี้ค่ะเดี๋ยวหนูจะดึงก่อนให้จะส่งนะคะเพื่อแต่งทรงไปให้ด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ใบเหลืองๆ ทิ้งไป แช่น้ำไป อุ้ยแช่น้ำก็เน่าจ้ะ <laughs> ทิ้งทิ้งทิ้งโอเคแล้วก็ต่อไปก็จะมีบอนใบไผ่1ต้นนะคะ ขออภัยนะคะมือเปื้อนบอนใบไผ่แล้วก็เนี่ยค่ะกัดสีอยู่ในต้นเดียวกันเลย นี่อันนี้ก็จะเป็นเซตที่24ค่ะ ต่อไปกันเลยนะคะเซตที่25 25มีหลวงราชแผง1ต้นหรือว่าพี่ๆเรียกกันว่าราชพฤกษ์อันนี้แอบติดป้ายด้วยนะคะเนี่ย อันนี้อีก1ต้นค่ะสองต้นใน1กระถางเลยนะคะ แล้วก็ลูกไม้สวยๆแบบนี้ค่ะ1ต้นกัดออกส้มๆนะคะอันนี้ ก็ลูกไม้ใบกลมน่ารักมากอันนี้ค่ะ เอ้ยใบใหม่แอบติดด่างด้วยนะคะนี่ ก็เซตที่25ค่ะอันนี้189 บาทนะคะชอบเซตไหนทักมาได้เลยนะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็น นางกิรินี ลูกไม้นะคะลูกไม้ผสมนางกิรินีค่ะ เกือบพูดผิดเนี่ยเป็นลูกไม้นะคะ ก็เนี่ยค่ะมีลูกไม้ฟอร์มกอ1ต้นลูกไม้เข้มๆต้นนี้สวยมาก นี่ค่ะ1ต้นแล้วก็ลูกไม้สีอันนี้ใบดกมากนะคะ ก็เลยมัดไว้ด้วยนะคะบางทีก้านเขาอ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ เซตที่26นะคะเพื่อให้ง่ายต่อการถ่ายหน้าใบให้พี่ๆดูด้วยนะคะต่อไปเซตที่27ค่ะ 27มีแบบนี้1ต้นนะคะสวยมากแล้วก็ลูกไม้ผสมนางกีรินี1ต้นนี่ค่ะ แล้วก็นี่อันนี้สวยมากเลย1ต้นนะคะ แล้วก็สีเข้มๆอีก1ต้นค่ะเซตที่27ค่ะ ต่อไปเซตที่28นะคะ28นี่ค่ะลูกไม้ฟอร์มกอนะคะก็ลูกไม้ต้นนี้คือสวยมาก นี่ ก็ ลูกไม้กัดจุดแดง จุดเดียวเองนะคะแล้วก็มีสีขาวนะคะ แล้วก็พิเศษ ชุดนี้จะมีชายชนไม่ป้ายให้1ต้นนะคะวันนี้มีแค่เซตเดียวนี่นะคะไม่มีสำรอง นี่นะคะหนูไปเจอมาแค่ต้นเดียวนะคะ นี่ก็ให้ไป1ต้นนะคะไม่ป้ายก็คือไม่ป้ายแล้วนะคะพี่ๆไม่ต้องลุ้นแล้วนะคะ นี่ค่ะคือเป็นชายชนไม่ป้ายเลยนะคะเซตที่28ค่ะ ต่อไปเซตที่29โอ้โหต้นนี้สวยมาก นี่นะคะสีหวานๆมีเขียวด้วยคือตัดกันดีมาก ตอนนี้มีขาวๆแล้วก็มีสีชมพูหวาน อันนี้เข้มๆนะคะนี่ สวยมากอันนี้เหมือนจะขอบสีแบบ ออกน้ำตาลนะคะออก เขาเรียกอะไรอะดำๆออกแบบแต่ไม่ดำสนิทนะคะดำน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีลูกไม้ผสมนางกิรินี1ต้นนะคะ เซตนี้ให้ไปที่189 บาทเซตที่29ค่ะ ต่อไปเซตที่30นะคะ เซตที่30มีลูกไม้อันนี้คือกัดแล้วก็ขอบใบหยักๆนะคะ1ต้นนะคะพิเศษตรงที่ว่าเขามีต้นอื่นติดด้วยนะคะลูกไม้ต้นอื่นติดมาด้วยนี่ค่ะที่โคนต้นแล้วก็มี เดี๋ยวนะคะลูกไม้ต้นนี้เขาบัง อันนี้จะเป็นหลวงราชนะคะหลวงราชแผงหรือว่าที่เรียกว่าราชพฤกษ์นะคะ มาดูฝั่งนี้นะคะเขื่อนสิริกิติ์1ต้นนะคะแล้วก็มีลูกไม้สีแดง1ต้นค่ะอันนี้เป็นเซตที่30นะคะเซตที่30อาจจะถ่ายแล้วเห็นไม่หมดนะคะเพราะว่าอันนี้บังนะคะใบใหญ่ นี่ค่ะเซตที่30ค่ะ เซตที่31นะคะก็มาต่อกันที่เซตที่31ก็จะมี ลูกไม้สีเข้มนะคะสีแดง อันนี้คือไม่รู้ชื่ออะไรนะคะลืมชื่อไปแล้ว หนูก็เลยเอามาขายเป็นไม่มีชื่อเป็นลูกไม้ให้พี่ๆแล้วกันนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็ลูกไม้กลมๆติดด่างด้วยนะคะแอบติดด่างนิดนึงด้วยใบใหม่ก็เซตนี้นะคะ31นะคะ31นี่ค่ะ ต่อไปเซตที่32ค่ะ เดี๋ยวนะคะหนูขยับตัวเองไปก่อนค่ะเดี๋ยวโดนต้นไม้เซตที่32จะมีอันนี้ค่ะสวยมากเป็นฟอร์มกอนะคะแล้วเขาเหมือนจะด่างๆด้วยนะคะ นี่ค่ะฟอร์มกอนะคะ เดี๋ยวหนูเอาให้ดู นี่ค่ะ แล้วก็มีอันนี้หนึ่งต้นนะคะ นี่ แล้วก็ไก่ตัวงามหนึ่งต้นค่ะ แล้วก็ลูกไม้สีออกขาวนะคะ ใบสวยนะคะ หูชิดเลยหูเกยเลยนะคะหนึ่งต้น เซตนี้เซตที่32ค่ะ ต่อไปเซตที่33นะคะ เซตที่33ก็จะมีลูกไม้นี่ค่ะ คล้ายๆ พวกยอดมงกุฎนะคะ น่าจะเป็นลูกยอดมงกุฎ แล้วก็ลูกไม้สีหวานๆหนึ่งต้นนะคะ เปิดเปอ อันนี้เป็นหลวงราชแผงหรือราชพฤกษ์นะคะ ส่วนอีกต้นหนึ่งนี่ค่ะ เป็นลูกไม้เข้มๆกัดลายสวยนะคะ เซตที่33ค่ะ วันนี้มาเซตสุดท้ายแล้วนะคะ เอาเกี่ยวกันเดี๋ยวหักนะคะ เซตสุดท้ายแล้วนะคะ เซตที่34วันนี้มีมา34เซตนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีหลวงราชแผงหรือว่าราชพฤกษ์หนึ่งต้น อันนี้คือลูกไม้สวยมากนะคะ นี่ค่ะหนึ่งต้น ออกกระตุกดำๆด้วยนะคะ นี่ค่ะ น่าจะเป็นลูกพวกศิลาหุ้มทองนะคะ ก็นี่ค่ะ เข้มๆแล้วก็อันนี้คือชมพูขาวนะคะ นี่ค่ะ เซตที่34ค่ะ ก็วันนี้ ก็ ครบทุกเซตแล้วนะคะ วันนี้มีทั้งหมด34เซตนะคะ34เซตก็ พี่ๆท่านใดสนใจเซตไหนก็สามารถที่จะ โทรเข้ามาสอบถามหรือสั่งซื้อได้เลยนะคะ เพราะว่า คลิปก่อนๆนะคะ หนูต้องขอบคุณพี่ๆมากเลยที่ สนใจนะคะ แล้วก็ช่วยเข้ามาอุดหนุนนะคะ จริงๆหนูขายในราคา189 บาทนี่ค่าส่งก็ เกือบครึ่งแล้วนะคะ เพราะว่าต้องมีอุปกรณ์การแพ็คยิ่งต้นสูงยิ่งใช้อุปกรณ์เยอะนะคะ ก็ เป็นราคาที่แบ่งปันให้พี่ๆไปเลี้ยงนะคะ ก็หนูก็จะแบ่งไปชุดละ4ต้นนะคะ แต่ว่า4กระถางค่ะ4กระถาง แต่ว่า ใน1กระถางเป็นกระถาง4นิ้วหนูก็ไม่แน่ใจว่ามีกี่ต้นนะคะคือถ้ามีเกิน1ต้นก็คือพี่ๆเอาไปแยกแล้วก็ปลูกได้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ หรือว่าพี่ๆท่านใดปลูกเป็นพุ่มเป็นกอก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าหนูเห็นพี่ๆเอาไปปลูกกันสวยทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ใครสนใจต้นไหนหรือถาดไหนชุดที่เท่าไหร่นะคะ ก็จดไว้แล้วก็รีบโทรมาหาหนูนะคะ เพราะว่ามันแต่ละชุดมันไม่มีสำรองจริงๆนะคะ เพราะว่าหนูหาที่มันเหมือนกันไม่ได้นะคะ หนูก็บางทีพยายามหาให้นะคะ แต่ว่าจาก 2-3 EP ที่ผ่านมาคือมันไม่มีเหมือนกันจริงๆค่ะ โอเคนะคะ วันนี้เป็น EP ที่ เท่าไหร่ไม่แน่ใจค่ะ ก็คือวันนี้วันที่3นะคะ3น่าจะเป็น EP ที่51นะคะ พี่ๆสั่งโทรมาแล้วก็ ดู EP ด้วยนะคะว่าเป็น EP ที่เท่าไหร่จะได้ถูกวันแล้วก็ตรงเซตที่ต้องการนะคะ โอเคค่ะ วันนี้หนูไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ